เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาตะลุยเนี่ยครับ เป็นค่ายของโจรนะครับ Bandit Camp นะครับเพื่อนๆ มันชื่อว่าเฮรอนนะครับ เรเนกาดอสนะครับเพื่อนๆเป็น Bandit Camp ก็โจรเยอะนะครับ เพื่อนๆระวังให้ดีนะครับ บุกเข้าไปนี่คือต้องพร้อมเยอะเหมือนกันนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ดุเท่า อ่า เจอฝูงซอมบี้นะครับ แต่เจ้าพวกโจรพวกนี้นี่อึดนะครับ แล้วมันเรียกพรรคพวกมาเยอะเหมือนกันนะครับ เวลามันมันส่งสัญญาณนะครับ อืดอืดนี่ครับ ก็พร้อมก็ลุยกันเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไป อ่าทำ quest อันนี้ด้วยนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เนี่ย Could you repeat นะครับ เป็น side quest นะครับเพื่อนๆ ให้ช่วยผู้รอดชีวิตออกมาจากแคมป์ที่ถูกจับไปนะครับ แล้วก็ ให้หาธง Flag Tower นะครับ ธงของแคมป์ ให้ไปหา search นะครับ ก็คือไปค้นหาของแถวนั้นแหละครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปกันเลย เดี๋ยวไปฆ่ามันกันเลยนะครับเพื่อนๆ พวก bandit พวกนี้มันร้ายนะครับ ให้ระวังด้วย เดี๋ยวนี้มันเลเวลหกแล้วนะครับ เห็นไหมครับ คืออึดขึ้นนะครับ ในการฆ่ามันเนี่ยบอกไว้เลยว่ายากนะครับ ยากขึ้น ขนาด molotov ผมคืออัด เอ่อเขาเรียกว่าอะไรครับ อัดอัปเกรดอะครับ อัดเอาไว้เต็ม speed แล้วนะครับ เต็มอัปเกรดมาเลย แต่ว่าก็ยังเนี่ยครับ ยังเผามันไม่ได้ภายในขวดเดียวนะครับเพื่อนๆ ยังต้องใช้ถึงสองขวดเลยอะ ถึงจะเผามันหมดนะครับ หมายถึงเผามันตาย เพราะว่าเลเวลมันขึ้นนะครับเพื่อนๆ แต่ของก็ยังให้เท่าเดิมนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าเลเวลมันดีขึ้นแล้วของมันจะหายากขึ้นนะครับ ของที่มันให้เราไม่ เป็นของเดิมเลยนะครับเพื่อนๆ อืม มันแถม spear ให้เราด้วย น่ะน่ะ พวกที่อยู่ข้างบน เดี๋ยวผมลองใช้ธนูยิงดูนะครับ ดูว่า เนี่ยครับ เดี๋ยวลองใช้ธนูยิงดู โอ้โห เห็นไหมครับ ลดนิดเดียวเอง แน่ๆ มีแอบมองด้วย โอ้โห ไม่ตาย กว่าจะตายนะครับ เห็นไหมครับ บอกแล้ว เล็งให้เข้าหัวนะ สามนัดนะครับ กว่าจะตาย อื้อหือ ตาย ต้องเล็งดีๆนะครับ โอ้โห ยิงไกลนี่พลังลดน้อยมากเลยนะครับ บอกไว้ อื้อหือ สุดๆเลย มันเห็นเราแล้วนะครับ โอ้โห ต้องใช้ถึงสองขวดนะครับเพื่อนๆถึงจะเอาอยู่ อุ้ย เจ้าตัวหัวหน้า Lieutenant มาแล้วนะครับเพื่อนๆ อย่างนี้ต้องอัดไปนะครับ นะครับดูมันอึดขนาดไหนเพื่อนๆดูดิ ไม่ธรรมดานะครับ บอกไว้ นี่ตัวหัวหน้านะครับตัวนี้ โอ้ ได้โอเวอร์วอดก้านะครับเพื่อนๆ หายากนะครับ ข้างหน้านี้ก็มีหลายตัวเลย มาสิ เผาไฟมันให้หมดนะครับพวกนี้ พลังมันจะลดลงเรื่อยๆนะครับ นู่นๆ เจ้าหัวหน้ามันจะขึ้น ขึ้นเป็นรูปหน้ากากอย่างนั้นนะครับ อื้อหือ ดูแถบพลังไม่ขึ้นอีก ตกลงพลังมันลดมั่งไหมเนี่ย <laughs> อะไรของมันเนี่ย จะเคลื่องระเบิดก็ไม่ดีนะครับ โอ้โห แก๊ง leader เนี่ยเห็นไหมครับ เป็นหัวหน้าผู้นำของแก๊งนะครับ เรียบร้อย ฆ่า Lieutenant ไปแล้วตัวหนึ่งนะครับ ยังเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ยังมีอีกตัวหนึ่งนะ อุ้ย วิ่งมาเจอพอดีเลย นั่นนะครับ มาละ Lieutenant อีกตัวหนึ่ง ต้องเผามันให้ราบเลยพวกนี้ มันร้ายนะครับ เรียบร้อย ฆ่า Lieutenant ไปสองตัวเรียบร้อยนะครับ เห็นมีตัวธนูเนาะ ยืนอยู่นี่ อยู่บนหอคอยเนี่ยครับ ที่มันทำขึ้นสูง อ่า เห็นไหมตัวธนูอีกตัวหนึ่งนะครับ กับด้านนี้อีกตัวหนึ่งที่ผมยังไม่ได้ฆ่า เอ๊ะ หรือว่ามันปีนลงมาแล้ว อาจจะปีนลงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมไปจัดการข้างบนนี้ก่อน โอ้โห ข้างบนนี้ยังมีอยู่เลยอะ อืม เรียบร้อย โอ้โห ดูมันยิงธนูใส่ เอาไปกิน เอาไปกินเลยเพื่อน เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวต้องรอให้ไฟหยุด หยุดไหม้นะครับ เพื่อนๆ ให้ไฟดับไปก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวเลือดลด อุ๊ย ยังมีอีกเหรอเนี่ย นึกว่าหมดแล้ว โอ้โห ต้องใช้ถึงสามขวดเลยเหรอเนี่ย ไม่ธรรมดาเลย ไหนมีตรงไหนอีก อืม ไม่มีแล้วนะครับ เนี่ย ตรงนี้นะครับ ก็อย่างที่มันที่ผมบอกอยู่ทุกคลิปนะครับ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆ อ่า กดปั่น เหมือนปั่นจักรยานตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะลดธงมันลงมาเนี่ย ของนะครับ ที่เพื่อนๆยังไม่ได้เก็บจะหายหมดเลยนะครับ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆยังไม่เก็บของ แต่เพื่อนๆอยากเก็บนะครับ ก็คืออยากฟาร์มของ แนะนำเพื่อนๆต้องรีบไปเก็บก่อนนะครับ เนี่ยครับ อย่างเช่น ไป search หาเก็บของเนี่ยจากลังทั้งหลายแหล่ อันนี้ด้วยนะครับ อะไรอย่างเงี้ยครับ เปิดลัง เปิดอะไรอย่างเงี้ยครับ ตอนนี้ยังเปิดได้อยู่นะครับ เนี่ยครับ ฟาร์มของทั้งหลายแหล่นะครับ เยอะแยะไปหมดเลย เนี่ยทั้งแอลกอฮอล์ทั้งอะไรเนี่ย เพื่อนๆก็รีบไปเก็บนะครับ ถ้าเพื่อนๆกด เนี่ยครับ ทางอันนี้ด้วย อันนี้ก็เปิดได้นะครับ ได้กำไรนะครับ กำไรข้อมือ ถ้าเพื่อนๆกดนี้แล้วเนี่ย เพื่อนๆไม่สามารถที่จะกลับมาเก็บได้แล้วของจะหายหมดนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวดูว่าใครจะเข้ามาแทนที่ อ๋อ เป็นกลุ่ม Survivor นะครับ เพื่อนๆ กลุ่ม Survivor เข้ามาดูแล
Where do you think we'll be in ten years?
เนี่ยครับเข้ามาแล้ว
In ten years? I don't even know where I'll be by next spring.
เนี่ยครับเรียบร้อย
Uh,
Got a gig as a finisher tomorrow.
come on.
Someone's got to take care of the bikers roaming the
เฮ รอน
By the way,
เร เนกาด
streets around
I
อส นะครับ
the
dream of vacation by the sea, you know?
เพื่อนๆ ก็ เป็นที่ safe zone เรียบร้อยนะครับ เป็นยู
Me too.
วี Lamp แล้วก็เป็นที่พัก
Or in the mountains.
Bloody dukes. They were worse than disease.
เนี่ยครับ เดี๋ยวเราไป ช่วย
So I had to come for them.
ไปช่วย เอ่อ เขาเรียกว่าผู้รอดชีวิตนะครับ เพื่อนๆ เมื่อกี้เรายังไม่ได้ช่วยนะครับ
Hey! Over here!
เนี่ยครับ อยู่นี่
Who are you?
Yeah, wiped out. Everyone in the camp's dead.
Thank you.
ใช่ เราคือคนที่เคลียร์แคมป์ให้เขานะ
Now go. Meet me at the windmill across the river.
ครับ
Okay.
เนี่ยครับ เราช่วยเขาแล้วนะครับ นี่ครับ เซอร์ไว เซอร์ไวคนที่ ที่อยู่ที่นี่นะครับ ที่โดน เอ่อ พวกโจรจับมานะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราต้องไปคุยกับพีทอีกนะครับ เพื่อที่จะบอกเขานะครับว่าเราช่วยเสร็จแล้ว แล้วก็เราจัดการ เอ่อ เปลี่ยนแคมป์ที่นี่แล้วนะครับ ให้เป็นของเราเองนะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวไปคุยกับพีทก่อนนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมต้องมาหาพีทนะครับ ตรงนี้ ขึ้นมาข้างบนนะครับ เพื่อนๆ พีทรอรอเราอยู่ข้างบนนะครับ เนี่ยครับ เราเข้าไปคุยกับเขา
I sure did. The victim, Henrietta, should be here soon.
นะครับ ก็คือ ใช่ เขา บอกว่าเหยื่อนะครับ
Wait a second.
กลับจะกลับมาที่นี่ภายในไม่ช้านะครับ
Her name is Henrietta? Oh no. That's not who I was supposed to rescue. I must have misheard which camp to go to.
The P K will never take me now. I'm useless. A useless piece of junk.
โอ้เขาบอกเขาไม่มีประโยชน์นะครับ
There you are.
เนี่ยครับ กลับมา แล้ว
I don't know how to thank you.
คนที่ผมไปช่วยมา อืม There you are I don't know how to thank <laughs> ไม่รู้จะขอบคุณเรายังไงดี อืม โอเค งั้นผมบอกว่าพีทเนี่ยครับ เป็นห่วงนะครับ
I unlocked the door, but Pete's the one who really saved you.
อืม
Me?
เนี่ยครับ
But...
I'm just brawn. This guy is the brains of the operation, planned the entire raid that allowed me to free you.
ใช่ก็คือผมยกความดีงามให้ พีทแล้วกัน เพราะพีทเขาก็เป็นห่วง ผู้หญิงคนนี้จริงๆนะครับ
Tactical genius, this one. Saving people's just his thing, right? Boss?
ครับ ก็บอกความจริงไป
Right. Uh, <clears throat> I guess you could say that.
อืม
Heroic. And modest.
เขากลัวนะครับ แต่จริงๆเขาก็เป็นห่วงมาก
Nice.
Uh,
แหละ เขาก็ห่วงผู้ หญิงคนนี้
Twerk nothing. Uh, what's your name? I'm Pete.
Henrietta, would you escort me home?
เฮลิ เอตตานะครับ สรุปน่าจะได้ เป็นแฟนกันแน่เลย
I don't want to get taken again. And with you,
เนี่ยครับเขารู้สึกเขาปลอดภัยแล้ว
I'll feel safe.
นะครับ
With me? Safe? Wait, Henrietta, you must know that I... My hearing's not too good and...
Don't worry, I'll speak louder. Shall we go?
ครับ เขา
Sure.
เขาไม่ได้ซีเรียส อะไรมากนะครับ
Let's go.
ดูแล้วเขาพอใจนะครับ ก็คือก็คงได้ได้คบกับพีทนี่แหละ ครับ
Thank you, Pilgrim.
เขาบอกขอบคุณมาก ขอบคุณเรามากนะครับ
Thanks. Good luck. With her.
โชคดีกับกับหล่อนนะเนี่ยครับ Could you repeat
Bloody Dukes. They were worse than the Z's.
side quest นี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆ
Someone had to come for them.
อ๋อเขาให้ระเบิดเรามานะครับ สามลูก กับการที่ไปช่วย <laughs> เข้าไปในแคมป์ของโจรเด้อเขาฆ่า lieutenant มันตั้งสองตัวเนี่ย อืม เป็นผู้บังคับบัญชาที่อยู่ในแคมป์นะครับสองตัวที่มีรูปหน้ากากอยู่บนหัวครับ พวก ไอ้สองตัว
Sometimes I wake up at night and forget the fall even happened.
นั้นนี่คือ จากพวกที่มี หน้ากากนี่คือแข็งแกร่งนะครับ
That's about the only time I smile.
จะอึด มาก
Then I see the
ตัวใหญ่ด้วย
goddamn U V lights.
ป้องกันการโจมตียากนะครับ ป้องกันการโจมตียากๆมากเลยนะครับเพื่อนๆ ก็ผมไปช่วยผู้หญิงคนนี้มาได้นะครับ ซึ่งพีทเขาก็เป็นห่วงนะ แล้วสุดท้ายผมก็ยกความดีงามให้กับพีทนะครับ ก็คือเหมือนกับว่าจริงๆแล้วพีทเนี่ยจะเป็นคนที่เป็นคน
I keep telling everyone we should be getting ready for winter.
วางแผนเป็นคน อะไรทุกๆอย่างเพียงแต่ผมเข้าไปช่วยเท่านั้นเอง อะไรประมาณนี้ทำให้ผู้หญิงก็ประทับใจนะครับ แล้วเขาก็ชอบพีทก็คือเขาอยู่ที่เนี่ยเขารู้สึกมีมีความปลอดภัยนะครับ ก็คงได้คบกันกับพีทโอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับ quest นี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ Could you repeat นะครับ เป็น quest side quest นะครับ
I've never believed the Night Runners were real.
quest quest ลอง ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์
Just fairy tales, if you ask me.
กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ใน ChMaMoCh Channel นะครับ ผมยังมี quest ที่ว่าบุกแคมป์ลังโจรอื่นนะครับ ยังมีอีกอีกคลิปหลายๆคลิปนะครับ แล้วก็ อ่าบุกเข้าไปในรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ แล้วก็ยังจะบุกเข้าไปที่ในโบสถ์หรือว่าจะเป็นช่องทางการกระโดดขึ้นไปที่ windmill อะไรก็มีหมดนะครับ เกือบหมดนะครับเพื่อนๆสามารถดูเป็นแนวทางในการพิชิต อ่ากังหันลมได้นะครับ เพื่อจะเอาเป็นสุด safe เป็นจุด safe zone ของเรานะครับเพื่อนๆโอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ